ความเดิมเมื่อตอนที่แล้วที่พวกเราได้ฟังเรื่องราวที่พระอาจารย์ได้เมตตาเล่าให้ฟังว่า หลังจากออกพรรษาแล้วก็ให้โยมพ่อตุ้มแม่จิ๊บไปส่งที่วัด ใกล้ๆเขาใหญ่ พักอยู่2 วัน โยมพ่อที่ไปส่งก็เดินทางกลับพระอาจารย์ก็ไปปักกลดคืนแรกก็เจอช้างเดินเฉียดกลดไปแต่ก็ไม่ทำร้ายอะไร แล้วพอ ช่วงเช้าหลังฉันก็เดินขึ้นเขาแหลม แล้วก็ได้มีการปักกลดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบดกนะแผ่ร่มเงา แล้วก็มีการทำวัดสวดมนต์มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มานั่งสมาธิด้วย2 ท่าน สนทนาธรรมกันพอได้เวลาสมควรก็พากันกลับ ก็ปรากฏว่าเจอช้างป่าทั้งโขลงร้องแป้นแป้นคำรามวิ่งไล่ขับเจ้าหน้าที่ป่าไม้พระอาจารย์ก็นั่งภาวนาอยู่แล้วก็บริกรรมในใจให้เขาเนี่ยปลอดภัย แล้วก็ขอให้อย่าวิ่งมาทางพระคุณเจ้าเนาะเพราะว่า มันจะเป็นการรบกวนสุดท้ายช้างก็เงียบไป ทีนี้พระอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังว่าในการไปที่ ทำภาวนานั่งสมาธิเนี่ยก็ประมาณช่วง3 ทุ่มถึง4 ทุ่มก็มีผู้หญิงมา2 คนก็เดินเข้ามากราบ เลยถามว่าโยมเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรเขาก็บอกว่า เป็นเจ้านางแม่เมืองให้มากราบ นิมนต์พระคุณเจ้าไปแสดงธรรมโปรดชาวเมืองก็เลยถามเขาว่าในเมืองนั้นเป็นยังไงเขาก็บอกว่ามีแต่พวกผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลย พระอาจารย์ก็เมตตาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้มาใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็มาฟังธรรมเอา ก็เขาก็ได้ดำเนินการในวันต่อมานะ พระอาจารย์ก็ได้โปรดให้ได้ฟังธรรมกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวในคราวที่แล้ว ทีนี้เรามา ฟังเรื่องราวที่ ถือว่ามีความสำคัญมากในการที่ พระอาจารย์บอกว่าอีก2 วันต่อมาก็เลยออกเดินทางไปทางทิศใต้ ของน้ำตกเหวสุวัต ไปพักปักกลดภาวนาอยู่ที่นั่นใต้ต้นไม้ใหญ่ บนก้อนหินเป็นลานหินหน้านั่งภาวนา คืนนั้นแหละนั่งภาวนาอยู่ประมาณสัก 5-6 ทุ่มก็มีแสงสว่างสีเหลือง วาบลงมา วาบลงมา ก็ลืมตาขึ้นก็เป็นพระภิกษุ เป็นพระภิกษุ รูปหนึ่งร่างสูงใหญ่มือเท้าใหญ่ ตรงนี้แหละครับ เราก็มา ดูว่าสิ่งที่ท่านได้เห็นได้พบในครั้งนั้นนะเป็นอย่างไร เขาบอกว่าพระภิกษุรูปนี้ร่างสูงใหญ่เท้าใหญ่ผิวสีน้ำผึ้ง ในตาสดใส นะ ในตาสดใส ราวตากวางใบหน้าอิ่มเอิบผมขาว พระอาจารย์ก็ก้มลงกราบถามท่านเกี่ยวกับเรื่องการภาวนาท่านก็แนะนำให้เข้าใจทะลุ ปรุโปร่ง เลยถามท่านว่า เห็นพระอีกรูปเดินออกมาท่านบอกว่าท่านอยู่ในป่านี้มา800 ปีแล้ว ชื่อหลวงตาแดง อยู่ภาวนาในถ้ำอีกมิติส่วนพระรูปแรกท่านบอกว่านามสมมุติ แล้วแต่จะเรียก ท่านมาสอนพระกรรมฐานให้7 วันกับสอนวิชาทำพระ สร้างพระ อธิษฐานพระ ท่านบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาให้ไปพบท่านที่เขาพนมฉัตร พอมารู้ตอนหลังว่าท่านคือพระอุตรเถระ หรือหลวงปู่เทพโลกอุดร ตอนพบองค์ท่านก็ปกติเหมือนคนทั่วไปแต่ที่พิเศษคือ ท่านจะปรากฏตัวได้หายไปต่อหน้าต่อตาได้ ธรรมที่ท่านสอนให้ ฝึกเข้าสมาธิ ใช้ชำนาญเป็นวสี ถึงจะมีจิตที่เป็นอภิญญาได้ หรือเจริญสติปัฏฐานสี่ได้ดีต้อง มีจิตที่ตั้งมั่นและเพียรทั้งกลางวันกลางคืนไม่ลดละ หน้าที่กำจัดกิเลสจะต้องเอาใจใส่ไม่ทอดทุระเสีย ทำให้ถึงจะถึงธรรม ท่านจะจากไปยังเสียดายไม่อยากให้องค์ท่านจากไป แต่ท่านก็บอกว่าท่านต้องไปโปรดพระญาติโยมที่อื่นต่อ พระอาจารย์ก็กราบลงแทบเท้าท่านท่านบอกว่าอยากพบท่านก็ส่งกระแสจิตถึงท่าน เมื่อท่านรับรู้และมีเหตุจำเป็นท่านจะมาหาเราเองท่านบอก พระอาจารย์ก็บอกว่ามีกำลังใจในการภาวนามาก เร่งทำความเพียร วิชาที่ท่านถ่ายทอดให้ก็ทบทวนฝึกฝนจนแคล่วคล่อง เพื่อในภายภาคหน้าจะได้นำมาช่วยสงเคราะห์โปรดสัตว์ต่อไป ก็เรามาฟังเรื่องราวที่เขาใหญ่เขาโซ่กัน ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้บอกว่าพักภาวนาที่นี่ ก็ออกเดินทางไปยังเขาโซ่อำเภอวังน้ำเขียว เขาโซ่เนี่ย ก็ไกลจากหมู่บ้าน ในราว 7-15 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินขึ้น ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเนี่ยแต่ไปถึงราว 17 นาฬิกาหาที่ปักกลดใต้เงื้อมผา แล้วเดินสำรวจแหล่งน้ำช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ฤดูแล้งขาดแคลนน้ำเลยอธิษฐานกับเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่อยู่ภูเขา ว่าลูกขอให้พระคุณเจ้า ได้ใช้ได้สงด้วยเถิดเดินไปก็พบน้ำซับทำการลอกดินออก มีน้ำใสๆไหลออกมารอสักพักก็ได้อาบสงและตักมาต้มน้ำร้อนได้ชงน้ำปานะ เสร็จก็เข้าทำวัดภาวนาด้วย ของที่เดินแบกบริขารขึ้นเขา มันทำให้เหนื่อยล้าการนั่งภาวนาจิตรวมง่าย โน่นราว 23 นาฬิกาถึงค่อยเอนกายพักตั้งสติไว้ว่า ถ้ารู้สึกตัวจะตื่นขึ้นมาปรารภความเพียร ก็ตื่นขึ้นมาราว ตีสอง ล้างหน้าแล้วเข้าทำวัด ภาวนาจนถึง 7-8 โมงเช้าก็ฉัน อาหารก็เป็นอาหารเจง่ายๆ ผักเต้าหู้แห้งถั่วพอร่างกายอยู่ ได้น้ำผึ้ง สายหน่อยก็ออกเดินสำรวจป่าหาที่สัปปายะในการปรากฏเดินไปไกลราวประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วกลับเข้ากลดภาวนา ในคืนที่ 4 ของการปรากฏอยู่ใต้เงื้อมผานั้น ราว 4-5 ทุ่มก็มีร่างของภิกษุชราปรากฏ ยืนอยู่ที่เงื้อมถ้ำ เราก็กราบ ท่านถามเราก่อนว่ามาธุดงค์ ได้สมาทานธุดงค์ไหม มีข้อไหนบ้าง ก็กราบเรียนตอบท่านไปว่า อยู่ป่าอยู่โคนไม้อยู่เงื้อมเป็นวัด ฉันในบาตรเป็นวัด ลุกขมูลเป็นวัด องค์ท่านก็แสดงธุดงค์วัด13ให้ฟังไล่ทีละข้อ ได้ฟังอย่างแจ่มแจ้งเป็นเวลาราว 3-4 ชั่วโมง จบก็สาธุการแล้วกราบขอโอกาสถามท่านที่มาโปรดแสดงธรรมให้ฟัง นี่ท่านเป็นใครน้อท่านก็บอกว่า ท่านคือพระมหากัสสปะเถระ พอเราทราบนามท่านเท่านั้นแหละน้ำตาแห่งความปิติไหลออกมา แทบไม่อยากเชื่อว่า จะได้มาพบพระอรหันต์องค์เอกผู้เลิศด้วยธุดงควัตร มาสอนเรื่องข้อวัดของธุดงค์เข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วท่านก็ทำนายอนาคตของเราด้วยว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะ จุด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  นะตรงนี้ก็เป็นอันว่า พระอาจารย์ท่านไม่ได้บอกว่า ทำนายในภายภาคหน้าเป็นอย่างไรถ้าปัจจุบันนี้ญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ หรือพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่รู้จักท่านก็คงจะพบความเปลี่ยนแปลงจากวันที่เริ่มต้นมาถึงวันนี้อันนี้ เป็นการเสริมจากพระพิชิตที่ นำมา สอดแทรก หลังจากที่พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ได้กราบ พระมหากัสสปะเถระแล้ว พระอาจารย์ก็นั่งทบทวนธรรมที่ท่านแสดงจนถึงเช้า มีปิติอาบเอิบมีขวัญมีกำลังใจในการปฏิบัติธรรมมากขึ้น เร่งปรารภความเพียร สลับกับการออกเดินสำรวจสถานที่ เดินไปขากลับพบงูจงอางใหญ่ ตัวใหญ่ยาวประมาณ ประมาณ 3-5 เมตร2ตัว เกี่ยวกันอยู่ พอดี ได้มอง ไกลๆในการเดินป่า เลยเห็นเขาก่อน นะ เลยเห็นเขาก่อนก็เดินเลี่ยงๆไปไม่งั้นถ้าเจอระยะใกล้คงไม่มีที่หลบแน่ อีกวันต่อมาช่วงบ่ายลงไปสรงน้ำได้ยินเสียงใบไม้แกรกรากแกรกราก มองลงไปเห็นงูจงอางตัวนั้นลงมากินน้ำตรงบ่อน้ำซับที่เราจะลงไปสงนั่นแหละ ตัวสั่นเลย เพราะอยู่ระยะใกล้ราวๆสัก 2-3 เมตร ก็จะถึงตัวพระอาจารย์แล้ว ยืนขาแข็งก้าวขาไม่ออก กำหนดจิตแผ่เมตตาให้งูตัวนั้นสักพักราวสัก10 นาที เขาก็เลื้อยหายเข้าไปในราวป่า ดีนะที่เขาไม่ทำร้ายเอา เพราะจงอางลงได้วิ่งไล่เลื้อยจะฉกใครจะไม่ลดละไล่ตามไม่ยอมหยุด รามือกันง่ายๆนี่ก็เป็นประสบการณ์เฉียดความตายครั้งหนึ่ง พักภาวนาที่เงื้อมถ้ำราวๆ1 อาทิตย์ เริ่มคุ้นชินสถานที่ก็เลยย้ายที่ปักกลด ไปบนหน้าผามีกลุ่มไม้ตะเคียน ตอนนี้ก็จะเจออะไรอีก เราก็มาดู ซึ่งตรงนี้พระอาจารย์ก็ได้เล่าไว้ว่า บนหน้าผาที่มีกลุ่มไม้ตะเคียนแวดล้อมอยู่หลายต้นมีแต่ต้นโตๆค่ำก็เข้ากลดภาวนาสักราว 3-4 ทุ่ม มีแสงสว่างมากระทบกลดลืมตาขึ้นมาก็เห็นผู้หญิงสาว3 คน ใส่ชุดสบายเฉียงสีเขียวสีชมพูสีแดงสดใส เข้ามากราบสนทนากันสักพักเขากราบนิมนต์ไปบ้านเขา เราบอกว่าไม่ไปหรอก พวกท่านเป็นใครมาจากไหนเขาก็บอกว่าเป็นนางตะเคียน เขาก็ชี้มือไปยังต้นตะเคียน กลับกลายเป็นบ้านทรงไทยเป็นหมู่บ้านเลย ก็เลยเทศโปรดพวกเขาทั้ง3 นางอยู่ในราวชั่วโมงนางก็ลากลับ ไปแล้วก็บอกว่าตอนเช้านำภัตตาหารมาถวาย ได้สายราว8 โมงทั้ง3 นางและบริวารนำข้าวอาหารผลไม้มาถวาย รับแล้วทำการปฏิสังขายโย พิจารณาอาหารไม่ให้เป็นโทษแล้วตักเข้าไปในบาตรให้ศีลให้พรกล่าวสัมโมทนียคาถาให้เขาได้ปลื้มปิติในบุญที่ได้ทำแล้ว เราก็ฉันภัตตาหารพวกเขาก็กราบลากลับไปยังต้นตะเคียนหายวับเข้าไปในต้นตะเคียน ถ้าตอนที่เขามาถ้าเรามีจิตปฏิพัทธ์ เขาเอาเราไปไว้ในต้นตะเคียนแน่ก็เดินจงกรมภาวนาอยู่2 วัน ร่างกายเริ่มอ่อนเพลียเพราะฉันอาหารเจมาราวเกือบ2 เดือนแล้ว เลยอธิษฐานเทวดาเจ้าที่เจ้าป่าที่เขาโซ่ว่าอยากทำบุญไหม อันนี้แหละ เราก็ได้เห็นเรื่องราวที่ชวนระทึก ขวัญ กำลังใจถ้าหากว่าเราไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้น ตอนที่ภาวนาเนี่ยพระอาจารย์ก็อธิษฐานเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาที่เขาโซ่ว่าอยากทำบุญไหม สัตว์ตัวไหนถึงคาด ก็เอาเนื้อมาถวายพระคุณเจ้าด้วยเถิด บ่ายๆวันนั้นได้ยินเสียงปืนที่ไหล่เขาด้านล่าง เราก็ไม่ได้สนใจจนบ่ายสองบ่ายสาม พระที่ไปด้วยก็เรียกให้ไปดูมีหมูป่ามาล้มตายอยู่ข้างก้อนหินที่พระรูปนั้นปักกลดอยู่ พอดีเย็นวันนั้นโยม ชาวบ้านเขาโซ่เขาขึ้นมากราบพอดี เลยให้เขากับปิยะหมูตัวนั้น เช้าเลยได้ฉันเนื้อหมูป่าที่เจ้าป่าถวาย และก็ทำไว้ให้ได้ฉันหลายวันร่างกายก็พอมีกำลังฟื้นขึ้นมา อีก 2-3 วันจะลงจากเขาโซ่ พระมหากัจจนะ อันนี้พระมหากัจจนะ ก็มาแสดงธรรมโปรดลึกซึ้งมากฟังอยู่ 4-5 ชั่วโมงจิตผ่องใสสว่างไสวมากดื่มด่ำอาบเอิบปิติในธรรมมากยิ่งนัก จนถึงวันที่จะลา จากเขาโซ่ไม่ลืมแผ่เมตตาอุทิศบุญให้แก่เจ้าที่ที่เขาโซ่ ที่ดูแลอุปถากพระให้ความอารักขาและถวายอาหารเนื้อหมูป่าให้ร่างกายทรงธาตุทรงขันธ์ต่อไปได้เวลาย้ายเดินทางไปเขาแก้วอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี ก็โปรดติดตามตอนต่อไป นี่ก็คือเรื่องราวที่พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโรหรือ ครูบาแก้วสารพัดนึกได้เมตตาเล่าให้ฟัง ในการธุดงค์เขาใหญ่เขาโซ่ได้พบกับหลวงปู่เทพโลกอุดรมาสอนพระกรรมฐานให้7 วัน ได้ฟังธรรมจากพระมหากัสสปะ การเดินธุดงค์ ข้อวัดต่างๆแล้วรวมทั้งได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระมหากัจจายนะ นี่คือเรื่องราวที่ ลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะ พระสงฆ์องค์พระเจ้าที่เป็น ลูกศิษย์ และได้ปฏิบัติธรรม กับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ก็จะได้เห็นความเพียรและความมุ่งมั่น ที่พระอาจารย์ท่าน ได้เดินธุดงค์แล้วนำเรื่องราวในอดีตมาเล่าให้ฟัง ซึ่งปัจจุบันนี้ เราก็คงจะต้อง ใช้ความเพียรเพื่อสั่งสมบุญบารมีต่อไป ขอให้ ญาติโยมทุกท่านมีความสุขความเจริญด้วยเถิดเจริญพร